เนี่ยตรงถนนคอนกรีตเนี่ยด้านหน้าซองโคกระบือให้มันสะอาด
อืม
หลวงพ่อเจ้าวาดแล้วก็เจ้าภาพมาแจกก็จะได้
โอ้ตัวหนึงบ่ได้ถือเด้
สะอาดสะอ้าน
บ่แล้วเนี่ยตัวนี้อืม
ทุกมือนี่ตัวละหลายหมื่นนะ
อืม
เป็นแสน
เสร็จงานนี้ก็แจกก็เนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่งเลยสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ตัวละเป็นล้านก็มีบางตัว โอ
เจ้าภาพพระผู้ใหญ่ก็จะมา
้
เป็นที่ตนเนาะ
รวมกันที่นี่แหละ
อืม
ครู่บาเราที่จัดการ
ปัดกวาดเช็ดถูให้มันสะอาด
ไปเข้าคุณบ่
เปลี่ยนพื้นที่
คุณละไปก็ได้คุณคนหน่อยๆใช้ของเจ้าไม่ตู้นี่บ่
โยมผู้ชายยกเก้าอี้มานั่งเรียง เรียงข้างหน้าเลยท่านเป็นแถ้ว
โอ คืองามเถอะ อ๋อมีแต่ตัวแม่ตัวนี้เนาะไม่มีตัวผู้ตัวนี้
ปักได้ไหม
โอ้คุยดอนก็มีบ่ได้บ่
เนาะเอาลูกมันเด้
อ๋อ
เอ
โอ้
อนี่ควาย
ช่วยกัน
งามเด้นี่
เผือก
โยมโยมผู้ชายช่วย
นะ
คุยงามเด้นี่ขายได้ตัวละหลายแสนเด้
กันหันหน้าเก้าอี้มาทางนี้ เออตั้ง แต่
อีหลีมันเลี้ยงมันใหญ่ซะก่อน
ถูกโต๊ะก็ อ่า
อืม
ห่างกันนิดนึงเป็นแถวยาวไปที่นี่
ตำบลแร่พังโคน
ช่วยกันช่วยกัน
อืมเอา โอ้
ตัวละเป็นแสนบ่ได้เขามันใหญ่น่ะ
คุณแม่โยมผู้หญิงก็
อืม
เนาะอันนี้มันบ่ใหญ่ปานใด
อืม
เอาผ้ามาเช็ดเช็ดเก้าอี้ออก
กล้วยทงหน้า
ป่าโลวาริชภูมิ
ไปแม่ผ้า แผนกปักก็ปัก
<laughs>
เออเวียงนก
เอาติดกันเด้อ
นะ เว้นช่อง
อันนี้บ่งามเลย
โอ้
โยมก็สามัคคีกันดีนะเนี่ย
คือเหลี่ยมดีเลยนี่ กูบาบ่เลี้ยงไว้ให้นี่
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือก็คือโยม
เฮ้ยซุมเจ้าบ่เลี้ยงเอา บ่แตะพุ่นแม้แต่เดือน
ความสามัคคีเนี่ย
เมษาพุ่นบ่
สามัคคีคือพลังอันยิ่งใหญ่
อย่าทนพระได้เลย
เส้นบ่ได้ดอกมันออกมาบ่ได้ดอก พุดให้ตัวนี้เอาเพิ่นนี่เอาหัวออกมาแล้วบัดนี้
คนก่อนนะครับผม คนก่อนที่เดี๋ยวนี้
ร้อยสิบสองตัว
หลานเจ้าเลยเนี่ย
Is water buffalo at the cold
ลูกลูกนางตู้เด้
in the one hundred twelve is life
โยม
เลี้ยงไว้นี่
มาเลี้ยงในสาม
ตัวใด
for its agriculture of
ช่วยประสาน พระให้หน่อยให้อาสนะสงฆ์มาปิดผืนบนศาลาเออออก
วัดอาจารย์รังสี today
ไปยกออก
is uh,
อาสนะสงฆ์มาปูข้างล่างนะสิบผืน
fourteen
เลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆขายได้ตัวละแสนหมดได้เลย
ให้พระเถระข้างล่างประกอบพิธี
บ่ได้ถือๆได้คุยนี่
fourteen November no November two thousand twenty-one
นั่งได้เลยคุณแม่นั่งข้างหน้า
in วัดอาจารย์รังสี
นั่งเก้าอี้ข้างหน้าได้เลย
is
นั่งข้างหน้า
เอ้า บ่โอ
เรียน้เชิญเจ้าภาพและเจ้าภาพโคกระบือ
คือมันเดี๋ยวของไผล่ะของเจ้าบ่
ที่จะทำพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ
ของเจ้าบ่เอ
เรียนเชิญเจ้าภาพลงมาที่
อ
ศาลาพฤษภกาสร ศาลาที่มีซองโคกระบือนิยม ศาลาที่จะปล่อยชีวิตโคกระบือเนี่ย
บ่ ออกก้อนสามมือได้กินน่องแล้ว
นั่งเก้าอี้ได้เลย
อืม
นั่งรอนั่งรอสักครู่
อืมอืมอืมเอ้าท่าท่องมีตัวนี้
ดีๆเลี้ยงควายเลยดี
สว่างแดนดินตัวนี้ผู้ใดมาแต่สว่างนี่เจ้าบ่
คุณแม่นั่งบนเก้าอี้เลยแม่ไม่ต้องนั่งพื้น
แต่ละลูกมันแต่ละลูกมัน
นั่งเก้าอี้
บ่ เออ
เดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้
โอ้คนขึ้นโชคดีได้สองคนเว้ย
นี่ก็ได้รับแรง กุศลศรัทธาจากพี่น้องเกษตรกร
อืม
เอาเลยแม่
นะที่มารับส่งโคกระบือ
ตาลกลก็มีตัวนี้
เอาจะโตบ่
มา
บ่จะโตบ่
จัดสถานที่ เช็ดถูเก้าอี้
ว่าคือเบอร์เจ็ดนะ
นะให้
เออมันจะตัวใหญ่ซะ
ท่านเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพโคกระบือได้นั่งนะก็อนุโมทนาบุญ
เอาจับคอ จับกระโปรงจับจับกระโปรงด้วยจับกระโปรงโป้ยมะเร็งแล้วเนี่ย
นะท่านเจ้าภาพที่นั่งเหล่านี้แหละเป็นเจ้าภาพ ไถ่ชีวิตกระบือโคมามอบให้กับพี่น้องเกษตรกร
ว่าไปยังดอกบ่บ่ส้นดอกบ่คือยัง
ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบแปดนะโยมไถ่ชีวิตโคกระบือ
เคยเห็น เออ
ครั้งที่ ยี่สิบแปด ไถ่ชีวิตกระบือโค ปีนี้ หนึ่งร้อยสิบสอง ชีวิต ตามที่ป้าย
มีปุปกดายังวะ
ไวนิลได้ติดไว้ที่ด้านหน้าซองโคกระบือ
ฮะ ร้อยสิบสองเนี่ยมีปปกดายังวะเด้
ครับผม สวดยติในโบสถ์ครับ
ศาลานี้เป็นศาลาไถ่ชีวิตโคกระบือ เอ้าไม่ยังล่ะ
ตอนนี้คุณโยมดูแลซองโคกระบือนะเจ้าภาพ
มอด
เจ้าภาพโคกระบือ เรียนเชิญมาที่ศาลาพุทธโสภกาสอนตอนนี้ได้เลยนะ รอเวลาอีกประมาณ ห้านาทีถึงสิบนาที หลวงพ่อเจ้าว่าท่านทำพิธี
This building about this a make merit about
นั่งเก้าอี้ได้เลย ขึ้นมานั่งเก้าอี้ ด้านบนได้เลยท่านเจ้าภาพ
uh, gift for the agriculture um,
นั่งข้างหน้าเลยแม่นั่งข้างหน้าเลย
and farmer give
เดี๋ยวเปิดพัดลมให้
give to for the farmer in um, every year of หลวงปู่เทศเทศรังสี is for um, water buffalo and cow in here every year. He in there about that. This name of the building, ศาลาพฤษภกาสรรำลึก is um, cow and water buffalo is memory memorial is building twenty twenty-six uh, April two thousand nineteen two thousand twenty-eight in here โครงโลกนิต
ปูปูถวายหลวงพ่อ
พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสนิงคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตสถิตชั่วสถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา อันโคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็น สิ่ง เป็นอันยังอยู่ไซ คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี อิสโครงโลกนิต
กระบือเจ็ดสิบเจ็ด โคสามสิบห้า ตอนนี้คณะสงฆ์พร้อมแล้ว เชิญโยมที่เป็นเจ้าภาพหรือตัวแทนเจ้าภาพเชิญสู่ศาลาพฤษภกาสรนี้ จะได้ประกอบพิธีไหว้พระแล้วก็กล่าวคำถวาย ชีวิตกระบือโคให้เป็นของสงฆ์ เสร็จแล้วก็ พระสงฆ์ให้พรเสร็จแล้วญาติโยมจะได้ไปมอบให้กับราษฎรตามรายชื่อที่ติดไว้นะ เชิญเจ้าภาพทุกท่าน เชิญเจ้าภาพหรือตัวแทนหรือถ้าไม่ใช่เจ้าภาพร่วมกันก็ มาร่วมอนุโมทนา อนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพได้นะ ดันไปข้างหน้าเลยครับดันไปข้างหน้า โยมท่านใดที่ยังไม่ได้คำอธิษฐานถวายชีวิตสัตว์นะก็ขอจะขอการได้ยกมือขึ้นขอได้
อ้าว มาเลย สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรง บ่มีแห้งแล้วนะแต่ละคน เอายังบ่แข็งแรง ลุกก็สิบ่ขึ้นนะ
โอ้ย
อ่า มีใจ
ยากเลย
อืม มีใจศรัทธา
เอายกยกยกเออ
ลึกไหมไง ปึ๊บ
บ่ได้เด้
ไม่ต้องลึก
เอา
เวลาขึ้นรถก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้เอา คิดหลักยังไง
มาแล้ว แค่เย็น
ประกอบประกอบ
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโจัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง มังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ที่ใส่เนี่ยหดสมองคือ ที่บอกมา
มันบอกมาเด้ ก็ว่าก็แล้วตัว
ต่อไปเป็นทานอุจจาระนะคุณเป็น เป็นทานเป็นสักขีพยานในงานวันนี้ตั้งแต่ภาคเช้า สารสบาวัดปฏิมุตตมาที่สัมมิสุรินโท ที่ต่อไปขอให้ ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพไปประจำที่หน้ากองสุริโภที่เป็นเจ้าภาพเลยนะ ไปทำพิธีพร้อมกันเลยเลยกันเลย แล้วก็ เจ้าภาพให้มาประมาณครึ่งส่งแต่ปัจจัยมาก็ยกให้พลเอกอภิยาเจริญศิลป์ประธานโครงการดำเนินงานเป็นผู้ โอเค
แต่ว่าถึงวัน ถึงถึงวันนั้นมันจะเป็นยังไงก็ต้อง
อ่า
มันยังไม่ ไม่ไม่รับงานอื่นแต่ว่ามันจะเป็นอย่างอื่นนะนะกลัวมันจะกลัวโควิดจะรุนแรงทำนองนี้เหมือนกับปีที่แล้ว
ไอ้พี่ ใครมานั่ง
โควิดไม่กลัวแล้ว
ใครมานั่งอยู่ตรงหน้าข้างหน้าเนี่ยระวังไว้ข้างหน้าอาจารย์
ไปแล้วหลายองค์เลย
หลวงพ่อตัวไปอะไร
โอ้ยหัวแถววะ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 
หัวเดี๋ยวเออแล้ว ตั้งแต่หลวงปู่
หามาจนถึง
หลวงปู่แก้วมาเนี่ยมาหลวงปู่แก้วเอ้านี่แหละนะ
อำเภอ เฮ้ยอันนี้
เอาก็เอาตัว
ถ้ายาง
พี่พี่ได้ทั้งพี่ได้ขึ้น
โอ้กล้องน้อยมึงบ่ธรรมดา
เอ้ยก็ธรรมดานะ
มึงเป็นหูเมือได้หา
เขาก็มาแสดงว่าครู่บาเลี้ยงคน แต่เขาคือพี่เก้าอี้ที่นี่
บ่ตายบ่ตายอย่าย่าน มันมีน้ำมันมีน้ำตาเลยครับธรรมดา มันไปลงหมอไปลงเสื้อมันน้ำตาอยู่
มันลึงมันลึงครู่บาแล้วครู่บาเลี้ยงมันเบิดพรรษาเด้อ หืม ใช่ก่อน เออกับคนเนี่ยไปถ่ายรูปก่อนเนี่ย
นี่เอากล้องเขามีอยู่นี่
เขาจะสิมาถ่ายตั้งหากบ่มันกล้องเขา เออ ไป นี่หลวงพ่อ เออแม่นละไป ไปยังยังยัง
โยมทั้งเจ้าภาพและก็เกษตรกรนั่งลงนะ
เอออ่าสยันตัวมา
และกระบือโคที่ได้รับการไถ่ชีวิตไป ก็จะได้เกิดเป็นสิริมงคล นั้นนำมาถวายวัดแล้วเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแล้ว
อืม
นะโยมได้ไปโยมอย่าตีโยมอย่าฆ่าโยมอย่าขายนะ เพราะว่าถือว่าเป็นลูกศิษย์พระโคกระบือนี่เป็นเด็กวัดแล้ว เป็นลูกศิษย์วัด
สนธิยาน
ตีไม่ได้โยม
ห่วย หมอไหนวะ
แต่ค้อนฟาดได้
คือมีตัวนี้
ถ้ามันบอกไม่ฟัง
คีรีขันธ์
ส่วนโคกระบือ ที่เจ้าภาพไม่มาก็ให้พลเอกอัจฉริยาสุคนธสิงห์นั้นประธานโครงการเป็นผู้มอบแทน เนื่องจากว่าเจ้าภาพบางท่านนั้นไม่มา
แต่ก็กระแตปั่นเท้าก้อนตัวนี้
ส่งแต่ปัจจัยมา
เท้าก้อนพ่นกอง
ปีหน้านะโยมวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ยี่สิบหกเมษายนปีหน้า
นี่หน้าน้อยๆ นี่โชคดีเลย
หลวงพ่อเจ้าว่าจะแจกโคเกินหนึ่งร้อยยี่สิบตัว เพราะว่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีการประกาศหลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงพ่อเจ้าว่าตั้งเป้าไว้ว่าต้องเกินหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิต
อืม
ยี่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ อย่าลืม ยี่สิบหกเมษายนที่ก้อยถ่ายไม่อย่างเตาไม่อย่างอะไรไม่อย่างเจ้า เรียกว่าเป็นตัว
อืม อันนี้เนี่ยก็บ่โดนนี่ก็ได้ไงโดน
เสร็จหรือยัง
เออ
เสร็จแล้วนะ
นี่มีดอนดอนพร้อม
เสร็จแล้วขอแรงทีนี้ขึ้นมาด้านบนเก็บเข้า
ทางนี้บ่มีเนาะปีนี้เนาะ
เข้าที่เดิมเก็บมีไม้
เอาช่องนี้ช่องนี้กันเออ
ให้อนุญาตให้
มีได้สองด้วยนี่
ให้กลับบ้าน
อืม เพิ่นสิมาให้
ถึงว่าเพื่อน ที่
เออ
เก็บเก้าอี้ให้เขาที่ แล้วจากเก็บเก้าอี้
โอ้เพิ่นนี่ ปานสิไปหาเสียงทางไหนไปเพิ่น
โยมต้องทำความสะอาดที่เดิม
เจ้าภาพเจ้าภาพครับเจ้าภาพมาใส่ให้ครับ
ฮะ บ่
กวาดเอา
เอ้โอ้โห
โยม
พ่อปานนี่สิไปหาเสียงนั่นไหม
เจ้า
บาท
สิลงอบตว่าดิ
ด้านศาลานะเดี๋ยวต้นไม้
สงสัยสิลงอบตผิดอันนี้บ่ได้ลงนี่เนาะประชาชนธรรมดานี่
ที่รับมอบโคกระบือเสร็จแล้วขึ้นมาบนศาลา
<laughs> ตายแน่เลย
ตอนนี้เลย ยกเก้าอี้ไม้ที่เหลือ
เออ เพิ่นสิลงสมัครอบตบ่
เก็บเข้าที่เดิม เพราะว่าศาลาพิธีโคกระบือก็เลย
วันที่ยี่สิบแปดนี่เด้ เอ้าลุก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 มาเยี่ยมแล้วบัดนี้
มอบโคกระบือให้พวกเราเสร็จแล้วนะขอแรงนะท่านใดมีจิตอาสา
อืม ทันสมัยกว่า
volunteer volunteer ภาษาอังกฤษ จิตอาสาอาสาสมัครขึ้นมาช่วยกันนะโยม
โอ้โห
นะเก็บเข้าที่เดิมนะเก้าอี้ไม้ ให้คว่ำเข้าที่เดิมได้เลย
อันนี้ญาติธรรม
ที่โยม
มาแต่บ้านกุดไหตัวนี้
ยกออกมามี
โอ้นี่เด้ซื้อน้องสนมบ้านนอนก็มี
สุภาพบุรุษสี่ท่านเอง คุณโยมขึ้นมาอีกเลย หนุ่มๆที่แข็งแรงอยู่นะขึ้นมาช่วยคุณตาสี่ท่าน
อันนี้งัว
นั่งบนศาลาสุภาพสตรีก็ได้ครับ
อันนี้กุดบากตัวนี้เนาะ ตะกุดบากก็มี
หลวงพ่อพระเถรานุเถระ
อันนี้ดอนยะนาง
รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุตแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
พิเศษอินพิพัฒน์
ซึ่งเป็นวัดต่างๆแล้วก็ได้มาประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้ตัวนี้อ้วนไม่เลยนะ
ก็มีหลวงพ่อพระครูวรกิจธรรมโกศล
ตัวผู้ตัวนี้ กล้วยตัวผู้ด้วยนี่
รองเจ้าคณะจังหวัด
ฮะตัวนี้คือเป็นตัวผู้ตัวนี้
สกลนครธรรมยุต พระครูอุดมรัตนากร
ฮะอันนี้ก็เบิ่งงัวตัวบัด
พระครูโชติคุณากร เจ้าอธิการทรงศักดิ์ขันติธโรพระครูอาทรธรรมาภิรักษ์ พระครู waradham สุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์
อ
ทั้งหมดก็ถือว่าเป็น
ืม
พระสังฆาธิการระดับ รองจังหวัด
ทั้งนี้คือบ่มีแนวห้อยคอเดี๋ยวแสดงว่าบ่ลงอบตเนาะนี่เนาะ
แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ ท่านเป็นเพื่อนธรรมยุตรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เห็นเห็นอันอัน
แล้วก็นายอำเภอของวัด
ดอกดาวเรื่องห้อยคอนะสิบ่ลงอบตว่าวะ
เป็นพิธี การสงฆ์ ก็ขอกราบขอบพระคุณในพระเมตตาที่พระครูอาจารย์พระเถรานุเถระทุกท่าน
อันนี้มาแต่พังโคนตัวนี้ น้องสนมว่านอนโอ
ได้
้
เมตตา
เอานามสกุลแกอุ่นเลื่อนผู้ใด
ให้กับ
เจ้าวะ
เรา
นามสกุลบ้าน
อาจารย์
น้องไผ่ใช่ปะ
ก็จะ
คนพ่อผมคนวลิตครับ
บ่
ครับผม
แก้วอุ่นเรือน
เรา
เออ
เป็นอาสนะของพระพุทธ
ไปไปไปดีแล้วดีแล้วโอ้เอาเมื่อน้ำเมื่อน้ำเมื่อเลี้ยงบาดเลย
ไม่ได้เป็นอาสนะที่ดี คุณโยมเป็นท่านก็ได้
อืม
ขอบคุณนิยมนะช่วยกันปิดหน้าต่างด้วย ลงกรปิดหน้าต่างลงกรอบปิดประตู
แดงแหนมเนืองหนองคาย อืม
เคลียร์พื้นที่ถือว่าช่วยเหลือทางวัด
นั่นน่ะ บ่ละเว้ยก็สิเมื่อนำกันนี่ล่ะเพิ่นถ่ายรูปซะก่อนเนี่ยเพิ่นให้ถ่ายรูปนี่ซะก่อนเด้
เราเหนื่อยแค่นี้หลวงพ่อเจ้าวาดเหนื่อยมานานแล้วโยม หลวงพ่อเจ้าวาดเหนื่อยตั้งแต่โน้นเดือนเมษาเนี่ยกว่าจะได้
ฮะ ฮะ โอ้แม่นบ่
โยมอย่าเพิ่งเอาโคกระบือขึ้นรถนะรอก่อนรอหลวงพ่อเจ้าวาดก่อน
ฮะ
เมื่อหลวงพ่อเจ้าวาดมาถึงค่อยนำเอาโคกระบือขึ้นรถ ในช่วงขณะที่โยมยังรออยู่ก็ทำความสะอาดกองโคกระบือให้เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ถือว่าเสร็จพิธีแล้วโยม
เอาเปิดเปิดเปิดซะนะ
นะเสร็จ
เอา
พิธีกรรม เสร็จงานบุญแล้ว เดี๋ยวแต่
อืม
ให้หลวงพ่อเจ้าวาดและก็คณะกรรมการโคกระบือนั้นมาถึง ท่านก็จะ ได้ให้ทุกท่านนั้น นำเอาโคกระบือกลับบ้าน ตอนนี้รอก่อน
อืม
ทีนี้โยมก็ทำความสะอาดให้ ให้ให้เกรียงเลยนะให้สะอาด